ะซยใหม่ชั้นชื่อใหม่ชั้นอยู่ที่บราเนส Estoy en Branes en Barcelona en este v i ริ o อ a b บ a s de preposición de และและ significa y, ฉันมาที่ทะเลและไปเดินตลาดอูทิลิซาและ เลาคอนเนคต์โดชอ่าฟราเซออคอนโดดเพอร์โซนาฉันและคุณมาทะเลและเอชเพรฟูรซชันอีออตโตเก็บบัมอสแอพเพนเดออยเอชบาร์เนสเป็นเมืองที่คุณจะมาอ่าควรจะ ควรจะ significali teneske haset ควรจะควรจะมาที่บราเนเชสเทียนเชสเกเบนนี้ควรจะดื่มน้ำน้ำแปดแก้วในทุกๆวันควรจะออกกำลังกายเทียนเชสเกฮาเซเฮอร์ซิเซโอคาดาเดียควรจะเทียนเชส Vale, muchas gracias para continuar mi video. Hasta la próxima.